หาน้องดึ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 งจังสันเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยอุ้มเอ้ยบ่แม่นสิติมอุ้มซะละติ ฮะ เอื้อเอื้อพี่ไปก่อนละพุ่นเอื้อโอ้ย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 
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
มาต่อกันนะคะ EP 2 พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยงามมากนะคะคุณ
บ่เอาง่ายอยู่
สองสาวยางออกหาเลาะบาวแล้ว ยางออกหาเลาะบาว
เราไปเตรียมตัวออกงานเลยเด้
โอ้ ผู้บ่าวผุ่นผู้บ่าว พ่อผู้บ่าวแล้วหนึ่งเชือกแล้ว เฮ้ยจะคุยอีหยังกันเนาะ
เห็นหน่อยไปเสียน้ำมาใส่
อุ้มตามมีตังพี่ปีตามอุ้มเอา
เขาป้ากันเนี่ย เอาเนี่ยแข่งมาแข่งเนาะ
เขาจ้างเลยแหละเขาเซาเฮียเลย เขาเซาเฮียใหญ่มาเลยเขาก็จ้างคนมาผม เขาจ้างจังสันเลยเมีย
ผู้ใดสิสมัครใจจะหาเข้ามา แม่นเขาจำกัด20ลำบ่ โอ้ยเขาจ้างเฮียจ้าง
จ้างทั้งเฮียจ้างทั้งฝีพายเลยแหล้ว
พ่อใหญ่เดือนั่น4ลำเนาะ
งานกฐินบ้านทลาดยิ่งใหญ่อีหลี <laughs> แข่งเรือด้วยนะคะแข่งเรือด้วย
บ่ฮู้บ่ได้
แข่งเรือยาวเขาว่ามียำ
มีหมอลำตัว
มีหมอลำยำแรง ยังกะเว้นกะแข่งเรือ เอาลงไป
น้ำนะเป็นประเภทนี้
ตาเปียกตาแฉะบุเหลียว
น้ำมันก็เป็นตาแข็งดีเนาะ
โอ้แจ้ง
น้ำมันหลายน้ำ
กุละรอดสะพานร้อยเมตรเลย
คนเบิ่งนี่โอ้ คนเบิ่งเบิ่งมองได้ก็ได้
สนามมันกว้างน้ำก็หลาย
วันที่8นะคะจะมีแข่งเรือที่บ้านข้างล่างนะคะ
แม่แม่มาเด้อบุญกฐิน ผู้ใดสิลงสมัครแข่งเรือกับมาเด้อค่ะแม่แม่เด้อ แม่แม่ท่านใดสิ สมัครฝีไฟโอ้ <laughs> ฝีพาย
ไปแต่เช้าๆไปเสร็จ
ผีพายพ่อแม่ผีพาย
เออผีโอ้ผีพายบ่แม่นผีพาย <laughs> โอ้ยเว้าบ่ออก มันคล้ายๆกันเนาะ ไปแล้วเฮียงกันซองลองซองลอง เออมีตังกันกลาง
ตากับตังอยู่กลางแม่นบ่
เออ
สังคมกลาง
เราจะไป ออกกำลังกายกันนะคะ เจอผู้บ่าวบอกใดก็แวะมองหันละนี่
ไปทางไหนในแม่ตูน บ่าวกุ้งนอนต้น
มากันฝ่าวไปทางใดเนาะ ไปพุ่นบ่ไปอันเซลฟี่อยู่อันหอชมดาวบ่
เขตนี้มีท่องคุ้มหมดเลย
ขาดอยู่เต
<laughs> บ่ขาดจังใดเนาะหิวน้ำเนาะ เพิ่นอยากล่องของเสร็จแล้วสาวอุ่มเพิ่นน่ะเพิ่นหนังหนาน่ะ เอ้ย
ตัดผิวในอันนิ้วน้ำมันก็เคยคอยบ่
เบิ่งไล่ตำไทย <laughs> หนังหนูนาค่ะ หนูบ่เป็นหยังค่ะ
เต็มถนน
เฮ้ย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 เอาละบัดนี้ เราเจอรถพ่วงข้างหน้านะคะ
บ่แม่นน้ำมูกติ
น้ำโมน้อยค่ะเจอรถพ่วงแล้ว สิเป็นจังไดพี่ปีสิไปน้ำน้ำโมหน่อยหรือสิไปในสาวอุ่มบัดตันนี่
เต็มถนนเลย
รอดูค่ะรอดูค่ะนู่นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้ใดขี่รถมากับลบเอาเองเด้อค่ะเพราะว่าช่วงค่ำจังสี่สร้างจองถนนค่ะ <laughs> เป็นเวลาของน้องช้างออกกำลังกายนะคะ เอ้ยมีตังกับฟ้าพ่อมีตังพ่อมู โอ้ย
มาเที่ยว
เอาเราเจอแล้วหนุนรถพ่วงมาแล้วข้างหน้าเอาเราจะหลบรถพ่วงหรือรถพ่วงจะหลบเราเฮ้ยเฮ้ยคือยางใจหาหน่องดึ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 งจังสันนอบัดนี้นอ โอ้ยอุ้มเอ้ยบ่แม่นสิติมอุ้มซะละติ ฮะ สามโมกเจอกันแล้วว่าสันเอาละเป็นลุงพ่วงลุงพ่วงละบัดนี้เอา
เอาไปไปน้ำไปกับมือนี้เอา
เอา
เอาก็มี
หมวกหน่อยหมวกใหญ่หมวกเถา <laughs> นั่นเห็นบ่เป่าล่มให้แล้ว <laughs> อาลามาตาสาย เฮ้อ โอ้สิไปได้บ่นอบัดนี้นอคือมาบุญละเวียอยู่กลางทางเอาทางนี้ก็อยากไปแล้วดึงแม่ยางเดียวเลยเอา
โม่ดำ
เอา
ยาโป่งไปไหน
เต็มทางเลยนะคะนี่
เขาจะไปหามีหมองกินมาเด้อมาเด้อ
เอาพี่ปีสิไปน้ำนองนะ
คุณไปเสื้อไม่กล้าไปจีเนาะ
เอาอุ้มมาแต่แม่เขาไปพี่ล่ะ อุ้มเอ้ยเขาบ่ไปน้ำละบัดนี้ โอ้ยเขาพ่อน้องเขาไปน้ำน้องอาดลาดอุ้มเอ้ยอุ้ม ตายแล้วติมน้องอุ้มเลยบาดตานี่โอ้ย นั่นบ่ยอมให้พี่ออกก่อนอีก
ตามน้องอะไรเลยบัดนี้
โอ้ยไปน้ำน้องอาดลาดเลยบ่ไปน้ำสาวอุ้มจ้อยสาวอุ้มว่าสาวอุ้มว่าพี่ปีหายไปไหน สาวอุ้มว่าพี่ปีหายพี่ปีหาย
น้องไปบ้านกัน
โอ้ยเนาะบ่แล้วบ่แล้วต้องได้ไปน้ำกันค่ะพูดอะพูดอะพูดอะมันแซงพี่บ่ยอมให้พี่ออกก่อนเลยเงื้อ ดันหน้าไว้ก็บ่อยู่ได้นี่โมกหอมหน่อยนี่ ไว้ขนาดพูดอะมีการคู่เขาอีก นี่เนาะ
ต้องเล็งต้องเล็งมาแล้ว
ไปบ่ทันได้หอดใสเลยค่ะกลับคืนแล้ว น้ำนองอาดลาดเลยเจอดาน โอ้ดานตัวนี้แห้งดานตัวนี้แห้งผ่านดานบ่ได้
ตำรวจน้อยว่าห้ามไป น้ำกัน
เอาไว้ใส่
ขาไปน้ำเขา
โอเค ว่าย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 สิมากลัวกระเป๋าแม่ติบ่มีหยังดอก ว้าพี่แซงแล้วพี่แซงแล้ว เว้ยพี่แซงแล้ว เบรกเบรกให้รถพ้นไปก่อน
เอาไปกันเลย อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว
โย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  ว้าดีใจดีใจได้ออกก่อนพี่แล้วว้า ว่าอะ ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว เราบางคนเบียดพี่ไปแม่ <laughs> พี่ไปก่อนละพุ่นโอ้ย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 เนาะ ละวุ่นละเวียอยู่บัดนี้จักอีหยังดอกบัดนี้ โอ้ย ตายตายตาย นั่นนั่นนั่นอยากปีนเข้าไปหาพี่เหรอ โอ้ยอยากเข่าแห้งอยากเข่าแห้ง พี่เขาหอกก่อนเด้
เดี๋ยวแม่ของน้ำก่อน
อยากไปแห้งอยากไปแห้ง วนแล้ววนแล้วเห็นพี่อยู่ในคอกเด้ พี่อยู่ในคอก กำลังมากับผ้าไปย่างกับไปพออุ่มพอดีกับไปน้ำกันอาดหลาด ไอ้น้องสิไปอาบน้ำน้องสิไปอาบน้ำ
อาบน้ำเร็ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสิเทพพอแล้วอยากไปน้ำนองเด้ไปว่าได้ดอกลูกมันแคบ โอ้ยพ่อเจ๊เต็ม <laughs> ก่อยละตกใจหมด ประตู <laughs> ไปเอาไปเอาไปบ่แล้วดอก พุ่นเอาไปทั้งหน้าพุ่นโอ้หัวตักลงน้ำโอ้ ไปแล้วเด้อจวดจาดจวดจาด โอ้ย บ่มาบ่ได้อยู่บ่ได้ค่ะอยู่บ่ได้ใจสิขาด
อาบแล้วอะไรวะ
พุ่นไปถูเสาอยู่พุ่น
จะได้
แม่กินน้ำโอ้ยเปิดน้ำแม่กินน้ำด้วยไหม
มันดีเด้เนาะนะโมนี่
ปล่อยน้ำแล้ว
เอาแล้ว
ย่านพี่ได้เล่นตีคือฝ่าวปล่อยไว้แท้ เนาะ โอ้ย พูดอ่ะ
ทั้งอยากเล่นทั้งอยากกิน
พูดอ่ะ
หวนพูด
ขาหน่อยๆถูเสาในเสาเสย
ถือกันละค่ะพี่พี่พี่
เนาะ อีลาเล่นมองหันละนั่นละ <laughs> มองน้องเอาน้ำออกมาให้นั่นละนั่นละ <laughs> นั่นเทพอลงโหลด <laughs> ติดกันกับติดผูดติดผู้ บ่จะเอากลับบ้านเด้อบัดนี้แห้งแต่สิหาวคัก
นี่คือล้างมือมันนั่น
พุ่น โอ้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  ถูแล้วพุ่นถูแล้วพุ่น พี่ปีหยับมาตั้งพี่หยับมาหยับมาน้องน้องน้องอ้อมเสาไปพุ่นได้ เอาบ่เล่นน้ำละบัดนี้ มาวนพี่ละบัดนี้
มันติตักเป้าให้ ตักเป้าให้แม่โม่
เอาพี่ปีตักน้ำมึง
ตัก
ตักน้ำเปล่าเบิ่งปี
เป็น ตัก
ตักปีตัก
ตักหมุนนะ
เหือเหือบ่เสียงแม่โม่ข้างเอา
ตักตักน้ำไหม ตัก ตักตักหน่อยเป้าตัก
เอ้ย พุ่นย่านพี่ลงเล่นเบิ่งแหน่เขาบ่มากับบ่มาหาอ่าง
ไป ตักตักน้ำกันไหมเดินหันหน้าไหม หมุน
อุ้ยรถพ่วงคันนี้ก็จะแม่น
ตักน้ำตักน้ำ
หมุนยากหมุนแขนนี่
ตัก
พุ่นพุ่น หัวสักลงน้ำแม่ <laughs> โอ้ยดึงแม่ลงอย่างเดียวเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย พุ่นเต็มอ่างเลย คักเนาะโมเอ้ย
โอ้อ่างเต็มพอดีเลย
นอนลง นอนเบิ่งน้องเล่นน้ำหันนอนลง นั่นละ นั่งอ่อนนั่งอ่อนอุ้ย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 ภาพนี้ ปีหันหน้ามาทางพี่ว่าลูกหันหน้ามาทางพี่ หันหน้ามา
ครับ
โอ้ตัวลงละสิบ่จวดติบัดนี้ สิบ่พาน้องแล่นหมุนติวลิวติวลิวติ
บอกแม่โม่ไปบ่ได้
เนี่ย เป่งน้ำออกอีกแล้ว <laughs> หางสี่แล้วเด้อ <laughs> อ่านขุดดินเดี๋ยวขุดดินเดี๋ยว
อาบท่านแล้วเลยป้าเป็น
เป็นละบุญละเวียอยู่บาดตานนี่เอา ปล่อยละได้นั่นปล่อยละได้นั่น จับจับจับเขาว่า อาบน้ำมาแล้วย่างมาไม่เมื่อยก็ได้อาบน้ำอีกค่ะ
เฮ้ยหันหน้ามาพี่หันก้นมาพี่ เดี๋ยวนะ หันก้นมา หันก้นมานี่
ไป <laughs> อาบให้พ่อใหญ่เสียมน้ำเนตั้งแต่เช้าบ่ทันได้อาบน้ำ
โอ้ย
<laughs> มีคนอาบน้ำให้พร้อมดีคักวะพูดอ่ะ อาบรอบสองค่ะ หุ่นแน่หน่อยถูเสาแล้วค่ะแน่หน่อยว่าผมอาบอันเปียกหมดแล้วครับ นะผมสิถูเสาพี่ปีหาป้องเขาถูเสาบ่ได้ <laughs> เอาลงน้ำดีกว่าว่าสันเอา เอา เอา เออ ฮ่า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 
นั่งมาได้นั่งมาได้
ฮ่าฮ่า มันมาแม่นหมองนั่งได้ลูก
มันจะเบียบมันจะเบียบ
<laughs> อ่ะแล้วหน่อยๆเตะน้ำ
ถือต้มใส่เลย
เออ ความวุ่นวายก็บังเกิด ใส่มันเป็นจังใดเอามันเป็นจังใดลงอีกบ่ ว่ามาเป่าลมให้พี่อีกละ <laughs> สิเตะน้ำแล้วบัดนี้สิสะน้ำออกซอยได้บัดนี้ เออเออ
นะโมว่าเดี๋ยวผมเขาเอง
เออนะโมบอกเขาเข่าจังซี่เขาเข่าจังซี่นี่ นี่เขาเข่าจังซี่ เอ้ยพ่อใหญ่เสียมเสียลูกสาวกลับบ้านได้บ่น้อมื้อนี้น้อ วนอยู่บัดนี้ เออ เขาหาผู้ใดก็ติดผู้นั้น ปวด งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่แม่สมก็ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่แม่เออไม่ใช่เต็มขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ
หรือหยอกให้เก่า
อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์ 1คำขอบคุณนะคะ
พี่จะเขาอ้างเนื้อบัด พิษน้ำออก
เอาหยาดกันเขาละบัดนี้โอ้ หน่อยๆออกเอาพี่เขาได้ละบัดนี้เซ็ตเลยบัดนี้เอา
มานอนดอกน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางน้ำน้องเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้เฮ้ ปะ
เฮ้ย
อ้างน้องสิแตก น้องนี่
เอา หน่อยๆบอกกับบ่ย่อมคือกันเอา เออ นี่ในที่สุดผมก็ได้
ไป เอาไปอย่าดันมัน
โอ้
เอาไป
ที่เข้าบ้านละติบัดนี้
ถึงน้ำมาคึกคัก
เพิ่นยายเต็มเพิ่นที่เข้าบ้านละได้บัดนี้ สิบ่แม่นสิปวดก้อนน้องติ จับเอาจับเอาพ่อเต็มจับเอา สิพาน้องเข้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ